วันนี้เราก็จะมาเรียนภาษาบาลีกัน แต่ก่อนที่จะเริ่มเรียนภาษาบาลีกันก็อยากจะทำความเข้าใจกับคำว่า บาลีกันสักหน่อยก่อน ที่เราเรียกกันว่าภาษาบาลีบาลี ถ้าจะเรียกให้ถูกก็ต้องเรียกว่าภาษามคธมากกว่า เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงเริ่มประกาศธรรมที่แคว้นมคธ พระองค์จึงทรงใช้ภาษามคธในการสอน ในการเผยแผ่ศาสนา แต่ภาษามคธตอนนี้เราไม่ได้ใช้สื่อสารกันแล้ว เพราะฉะนั้น ภาษามคธก็เลยกลายเป็นภาษาที่ใช้รักษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้ เราก็ เลยเรียกใหม่ว่าภาษาบาลี ซึ่งก็มีที่มาว่า พุทธวจนังปาเลติติปาลี ก็แปลเป็นไทยได้ว่า ภาษาใดรักษาอยู่ซึ่งพุทธวจนะ ภาษานั้นเราเรียกว่า บาลี แต่ก็อย่างที่ได้พูดไว้ ถ้าจะเรียกให้ถูกก็ต้องเรียกว่าเรามาเรียนภาษามคธกัน แต่ในสมัยนี้เขานิยมเรียกภาษาบาลี ก็เอาตามที่เขานิยมก็แล้วกัน ทีนี้ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนเสียงของภาษามคธนั้น คนไทยสมัยก่อนก็นิยมใช้อักษรขอม แต่สมัยนี้ก็นิยมใช้เป็นตัวอักษรไทยแล้ว ซึ่งพอเป็นตัวอักษรไทยก็ง่ายขึ้น ในการอ่านออกเสียง แต่ก็จะมีวิธีเขียนและสัญลักษณ์ที่ใช้อยู่นิดหน่อย ซึ่งสัญลักษณ์ที่ใช้ก็มีสองตัวด้วยกัน ตัวแรกก็คือ ตัวนี้ จุด หรือที่เรียกกันว่าพินทุ และอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวกลมๆตรงนี้ เราเรียกว่านิกหิต ซึ่ง ก็จะมีวิธีใช้ก็คือ ถ้าจุดเนี่ย เราจะเปลี่ยนมันไปเป็นไม้หันอากาศ เวลาอ่านออกเสียงนะ ส่วนนิกหิตเนี่ยเราก็ จะเปลี่ยนมันเป็น สระอัง ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างกัน อย่างคำนี้ คำนี้ ให้สังเกตที่สระก่อน อย่างตอเต่านี้มีสระโอ นะ อย่างคำนี้ นอเนนมีสระโอ จอจานมีสระอิสอเสือมีสระอุ ออ่างไม่มีอะไร รอเรือหอหีบอันนี้ก็ไม่มีอะไร ซึ่งไอตัวไม่มีอะไรเนี่ยคือมันซ่อนสระอะเอาไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะ เขียนให้อ่านออกเสียงเนี่ยเราเราก็จะเขียนสระอะเพิ่มไป รอเรือไม่มีอะไรก็คือมีสระอะ หอหีบก็เช่นเดียวกัน ส่วนต่อเต่ามีสระโออยู่แล้วก็เป็นตามนี้ ซึ่งก็จะอ่านได้ว่าอะระหะโต คำนี้ ก็เหมือนกันออ่างไม่มีอะไรก็คือสระอะ สอเสือมีสระอุ จอจานมีสระอิ นอเนมีสระโอก็อ่านว่าอสุจิโน พอเป็นตัวนี้เนี่ย ก็จะมี สัญลักษณ์และเข้ามาเพิ่ม ซึ่งสัญลักษณ์เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปเป็น จุดเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นไม้หันอากาศ ซึ่งไม้หันอากาศเนี่ยจะวางไว้ข้างหน้าพยัญชนะ ของมัน ซึ่งพยัญชนะที่มันเป็นก็คือนอนนอนหนู วางไว้หน้าพยัญชนะก็คือที่ตัวททหารตัวนี้ แล้วพอแปลงเป็นไม้หันอากาศปุ๊บตัวจุดนี้ก็จะหายไป แล้วนอนหนูเนี่ย จะทำหน้าที่เป็นตัวสะกดให้กับททหารด้วย เพราะฉะนั้น มันก็ จะเป็นตามนี้ ก็คือตัวนี้มีไม้หันอากาศ นอนหนูเป็นตัวสะกดก็จะอ่านว่าทัน ตอตอเต่าสระอาก็ทันตา ตัวนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันเลย เปลี่ยนจุดเป็นไม้หันอากาศตรงนี้ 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 ซึ่งสระตัวอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วก็อ่านได้เลย ก็อ่านว่าสัมมาสังกัปโป ตัวต่อไปก็จะดูพิเศษขึ้นมานิดหนึ่ง ซึ่ง พอเราเปลี่ยนจุด ให้เป็นไม้หันอากาศก็คือตรงนี้ จะเห็นได้ว่ามันมีสระอุและมีไม้หันอากาศเนี่ยมันอ่านไม่ได้ แต่ตัวที่เป็นหลักก็คือ สระเดิมของเขา ฉะนั้นไม้หันอากาศเนี่ยก็จะ ไม่มีผลอะไร ก็จะกลายเป็นว่า พอสระอุททหาร ก็เป็นตัวสะกดก็อ่านว่าพุทธ สระโอ ทอทงก็โทก็อ่านว่าพุทโธ ตัวนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันเลยนะ พอสำเภา สระอิกอไก่ขอไข่สระอุ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ ตรงนี้ แต่มีสระอิอยู่แล้วไม้หันอากาศก็เลยใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะอ่านว่าภิกขุ นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสะกดได้เลยเพราะว่าตัวนี้มีสระอยู่แล้วก็อ่านว่ามิตร ฉา ทิฏฐิอันนี้มีสระ มีจุดนะ ทิฏฐิ ก็เป็นตัวสะกดของตัวททหาร อย่างตัวนี้เป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่ง ที่เราจะ เจอก็คือนิกหิต ทีนี้เราจะเห็นได้ว่า นิกหิตเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสระอัง แต่สระอะตัวนี้ออ่างตัวนี้ไม่มีอะไรก็เป็นสระอะ ส่วนนิกหิตก็เปลี่ยนเป็นสระอังก็จะอ่านได้ว่าอหัง นะ ตัวนี้ก็หลักการเดียวกันนอนหนูมีสระอิ รอเรือไม่มีอะไรคือสระอะ ส่วนยอยักษ์ก็ มีนิกหิตก็แปลงเป็นอังก็อ่านว่านิระยัง ตัวนี้ก็จะเริ่ม พิสดารขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง สอเสือมีสระอุแล้วก็มีนิกหิตเปลี่ยนเป็นสระอัง แต่ มีสระอุอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่เห็นอากาศก็ ไม่มีผลอะไร ก็จะอ่านว่าอาโรเจสุง สอเสือสระอุงองงก็เป็นอาโรเจสุง ส่วนตัวนี้ ถ้าเราไปดูเนี่ยเราจะเห็นเป็นสระอึ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะ เวลาที่ เขียนจริงๆเนี่ยมันจะต้องเป็นสระอิ แล้วก็บวกกับนิกหิตแต่เวลาแป้นพิมพ์เนี่ยเขาก็เอาง่ายก็ใช้สระอึเลย แต่จริงๆไม่ใช่สระอึนะ อย่างตัวนี้เพราะนั้นถ้าเราจะเขียนเป็นคำอ่านก็จะได้ ออ่างสระอะ สอเสือกอไก่ เปลี่ยนจุดเป็นแม่อากาศ นะ แล้วก็ ขอไข่ สระอิ แล้วก็เจอนิกหิตตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น อัง แล้วก็สอเสือสระอุ แต่เพราะว่าขอไข่เนี่ยมีสระอิอยู่แล้วเพราะฉะนั้น แม่อากาศก็ไม่ใช้ เพราะฉะนั้นก็จะอ่านได้ว่าอะสัก ขอไข่สระอิงองูก็ขิงสอเสือสระอุ ก็สุ อ่านว่าอะสักขิงสุ ตัวนี้ก็ ใช้หลักการเดิมนะ ตัว จุดเปลี่ยนไปเป็นแม่อากาศ แล้วก็ ต่อเต่าเนี่ยก็เป็นนิกหิตก็คือสระอัง เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมีสัญลักษณ์ทั้งจุดทั้งนิกหิตเลย เพียงแต่ว่า ขอไข่ตัวนี้มีสระเออยู่แล้วนะมีสระอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแม่อากาศก็ไม่ใช้ ต่อเต่าก็เป็นตัวสะกดของตัวนี้ ก็จะเป็นสระเอขอไข่ สะกดด้วยต่อเต่าก็เป็นเขต ต่อแม่อากาศงอตังตามนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็พูดง่ายๆคือตัวนี้ก็เป็นตัวสะกดไปเลยนะก็อ่านว่าเศรษฐี ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเปลี่ยนตัวนี้เป็นไม้หันอากาศ แต่ไม้หันอากาศตัวนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่ามีสระโออยู่แล้ว ก็จะอ่านว่ากะโรนโต ตัวนี้ก็ลักษณะเดียวกับตัวนี้เลยนะ อาคัต เชยยุงนะ ตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆคือตัวนี้ ไม้หันอากาศแล้วงองู แต่ไม้หันอากาศตัวนี้ใช้ไม่ได้ แล้วตัวยอยักษ์ตัวนี้ก็ เหมือน เป็นตัวสะกดของตัวนี้ไปเลยนะ หลักการเดียวกับเขียดตังตัวนี้ ก็เป็นอาคัตเชยยุง อย่างคำนี้นี่มันแปลกกว่าเพื่อนนิดหนึ่ง เริ่มแปลกขึ้นมาแล้ว เราเห็นได้ว่ามันมีจุดนอนหนูเนี่ย มีจุดแล้วก็เปลี่ยนไปไม้หันอากาศตรงนี้ ต่อเต่ามีจุด จะมาใส่ไม้หันอากาศตรงนี้ตามหลักการเดิม แต่ทีนี้มันกลายเป็นอย่างนี้มันอ่านไม่ได้ นะ อ่านไม่ได้ ผ่านไม่ได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะบอกว่ามันต้องใช้ความรู้เพิ่มเพิ่มนิดหนึ่ง ก็คือ ตัวจุดตัวเนี้ย มันทำหน้าที่ ไป ลดเสียง ทำหน้าที่ไปลดเสียงสระอะตรงนี้ลงครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นแทนที่ตอเต่าเนี่ยมันจะออกเสียงเป็นตะเนี่ย มันจะออกเสียงแค่ครึ่งเดียว ซึ่งถ้าในหนังสือสวดมนต์ทั่วไปเนี่ย เราจะเห็นสัญลักษณ์ที่มันจะเป็นตัวยึกๆนี้ ก็คือให้รู้กันว่าออกเสียงสระแค่ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นแทนที่จะออกอ่านว่าคันตะวา ก็จะออกเสียงว่าคันตวา เหมือนภาษาอังกฤษก็เทียบเคียงนะ ก็คือ ลักษณะนี้ เราไม่อ่านว่า smart เราไม่อ่านว่า smart แต่อ่านว่า smart นะตัวนี้ก็ออกเสียงสระอะครึ่งเดียว อ่ะดูข้อถัดไป ตัวนี้ง่ายๆเลย บางคนก็เห็นปุ๊บอ่านเลย ขา ทิศวา แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ ตัวนี้มันเป็นตัวพิเศษก็คือไอ้ตัวตวาตัวนี้แหละ เป็นตัวพิเศษเขาเรียกว่าเป็นตวาปัจจัย เพราะฉะนั้น เวลา อ่านออกเสียงมันเนี่ย ก็คือ ออกเสียงสระอะครึ่งเดียว ครึ่งเดียวเพราะนั้นถ้าเขียนภาษาไทยมันจะมียึกยึกนี้ หรือสระอะเนี่ยออกเขียนครึ่งเดียว ก็อ่านว่าขาทิตวา ขาทิตวาไม่ใช่ว่าอ่านขาทิตะวานะ ออกว่าขาทิตวา แต่บางทีเนี่ยเราจะเห็นบางคนอ่านว่า ขาทิตวา ก็ ไม่แปลกอะไร เพราะว่ามัน อาจจะด้วยความเคยชินคุ้นหูเหมือนเป็นตัวสะกด เพราะนั้นก็ขอให้ อาจจะจำไว้ว่า ถ้าออกเสียงก็คือขาทิแล้วก็ตวา แต่ใครจะอ่านออกเสียงว่าขาทิตวาก็ พอได้ พอเป็น แบบนิยมว่าเอาตอเต่ามาเป็นสระเป็นตัวสะกดได้ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็จะคล้ายๆตัวนี้แหละก็คือตอเต่าตัวนี้ออกใครจะเอาไปเป็น ตัวสะกดฝั่งนี้แต่ต้องออกเสียงแค่ครึ่งเดียวนะตอเต่าฝั่งนี้ ออกเสียงสระแค่ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น การา เปตวา หรือว่าการาเปตวาก็ได้แต่พอ ออกเสียงไปเรื่อยๆบางทีก็จะกลายเป็นการาเปตวานี่แหละ ตัวนี้ ก็จะยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง เราจะเห็นว่า เราจะเปลี่ยนจุดตัวนี้ให้มันเป็นไม้หันอากาศแต่มันไม่มีพยัญชนะอยู่ตรงนี้ ไม่มีพยัญชนะข้างหน้ามันเราจะใส่ไม้หันอากาศก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะหลักการเดียวกันก็คือว่า เราจะออกเสียงสระอะตัวนี้ ครึ่งเดียว ตัวนี้ ก็ออกเสียงสระอะหอหีบเนี่ยครึ่งเดียวเหมือนกันใช้หลักการ แบบตัวตวานะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นว่า ถ้าเราออกเสียงสระอะทั้งหมดมันจะเป็นพระ ระ หะมะนะ แล้วก็ แต่จริงๆไม่ถูกมันต้องออกเสียงแค่ครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นมันจะเป็น พระ หมะ พระ หมะนะ แต่ทำไมบางที เรา ก็จะได้ยินคำว่าพรามพรามพรามหรือไม่บางทีเราก็ออกเสียงพรามนะ แต่ที่ออกเสียงเป็นพรามเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่มันออกเสียงยาก เราก็เลยกลายเป็นว่า พระมะพระมะ เร็วๆมันจะกลายเป็นพรำพรำนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยตัวที่เราจะเจอกันบ่อยๆเลย ใช่ไหม ตึ๊บ อะ พรัมมจริยา ที่เราจะชอบออกเสียงกันอย่างนี้ แต่ถ้าออกเสียงให้มัน ถูกต้องมากขึ้นหนึ่งก็จะออกเสียงเป็น อะ พระมจริยา นะออกเสียงครึ่งเดียวตัวนี้ อันนี้ก็ครึ่งเดียว เอามาดูตัวนี้ซึ่งตัวนี้จะไม่เหมือนกับตัวข้างบนนะ เพราะตัวนี้มีสระอาที่ตรงนี้ ซึ่ง หมอม้าไม่มีอะไรก็สระอะตัวนี้นะ เพราะฉะนั้น พอพานก็ออกเสียงสระครึ่งเดียว หอหีบก็ออกเสียงสระครึ่งเดียว แต่บางคนที่เรา ที่เขาออกเสียงเนี่ยเราจะได้ยินพรามณีพรามณีเนี่ยแหละจริงๆแล้วก็คือ พราหมณี นะ หมณี หมณี แต่พอเราพูดเร็วๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นพรามณีนั่นแหละ ฉะนั้นที่ออกเสียงก็ต้องเป็น พระมณี พอเร็วๆก็จะกลายเป็นพรามณีนะ ซึ่ง ตัวถัดไปเนี่ยเราก็ใช้หลักการเดียวกัน นี่ก็เหตุก็ออกเสียงเป็น สระอังแล้วต่อเต่าไม่มีอะไรก็ออกเสียงครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นจะไม่อ่านว่าตะวังก็จะอ่านเป็นตวังตวัง ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันก็เป็นไม่ใช่ทวิและเป็นทวิ ทวิ อันนี้ก็ ทวารัง ทวารัง แต่อันนี้ออกเสียงไม่ได้เลยเห็นไหมอันนี้มันจะงงๆหน่อย เพราะว่า เอ่อเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศก็ไม่ได้นะ พูดง่ายๆก็คือออกเสียงต่อเต่าเนี่ยต้องเป็นครึ่งหนึ่งแล้ว แต่ออกเสียงสระอะครึ่งหนึ่ง มันก็ยังงงๆอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เวลาถ้าจะอ่านออกเสียงแล้วเนี่ยตัวนี้มันเขียนพิเศษ เวลาอ่านออกเสียงก็คือ ต้องต้องอ่านอย่างนี้ แล้วต่อเต่าก็ออกเสียงครึ่งเดียว ก็จะเป็นตเว ไม่ใช่ตะเวนะเป็นตเว เพราะฉะนั้นเทียบเคียงกันก็ตัวนี้ก็เป็นทเว ก็คือทอทหารอยู่ข้างหน้า แล้วก็ย้ายสระเอมาอยู่ข้างหลัง แล้วก็จุดของทอทหารหายไปก็คือออกเสียงครึ่งเดียว ก็จะออกเป็นทเว ทเว เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาเรียนภาษาบาลีหัดอ่านกัน ก็ขอให้ อ่านทำความเข้าใจ แล้วก็ซ้อมบ่อยๆซึ่งเวลาเราเรียนภาษาบาลีต่อไปเนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่าน ได้ อ่านตัวบาลีอย่างเงี้ย แล้วก็ออกมาเป็นฝั่งนี้ได้เลยนะ ก็ให้ หัดซ้อมกัน